อืม
ในในของคุณอ่ะแล้วคุณก็ไปส่งอีกที
อืม เอาอย่างนี้ก็ได้ทั้งต่างประเทศทั้งต่างจังหวัด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สมมติผมมี
ต่างจังหวัดจริงๆทุกจังหวัดมีอยู่แล้ว
ทุกจังหวัดก็มีโรงงานก๋วยเตี๋ยวก็
ตอนนี้
มีโรงงานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเรา
ของของคุณ
อ่าไม่ใช่ครับ
อ่ามีโรงงาน
ของ
ไม่ใช่แต่
ก๋วยเตี๋ยว
ของ
เป็นของคน
ของเขาไง
เรา
อื่น
อ่
ของเรามีอยู่
ฮะของคนอื่น
า
ที่เรามี
แต่ของเรามีอยู่
อืม
อยู่ที่สง
ที่หาดใหญ่อยู่แล้ว
หาดใหญ่สงขลาแล้ว
อ๋อ
ครับผม
เราส่งสี่จังหวัดภาคใต้
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ไม่ยากที่จะขยาย คือมีมีมีอยู่ในหัวอยู่แล้ว
เพิ่มอีก
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าการผลิตอย่างนั้นได้รับประกันคุณภาพได้ ผมว่ามันก็น่าจะไปได้
ใช่เราเรามองเรื่องการผลิตแม้ทั้งตัวโมเดลของตัวเครื่องจักรเราจะทำเครื่องจักรที่เป็น เป็นต้นแบบจากของเรา
อืม
นะคะแล้วก็ตัว
อืม
ตัวเขาเรียกอะไร production หรือตัว เขาเรียกอะไรวัตถุดิบก็จากของเราเป็นสูตรของเรา
อืม อะไรเป็นความท้าทายหลักคุณสมเกียรติทำมาสามรุ่นกลัวไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวตายแล้วทำทำไปเส้นก๋วยเตี๋ยวที่
ความความท้าทายก็คือความตั้งใจ
ความตั้งใจ
อืมอืม
ความจริงใจ
ใส่ใจ
และใส่ใจ
อืม อืม
จริงจริงๆก็
นะฮะ ทุกอย่างเนี่ยเราจะไปทำอะไรทุกอย่างมันก็ต้องมีจุดพวกนี้ทั้งนั้น
อืม อืม
ถึงแม้ว่าเอ่อผมจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นอาจจะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ครับ
ผมก็ต้องเริ่มตรงนั้นเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยธุรกิจตรงนี้เนี่ยเป็นของรุ่นตั้งแต่คุณตาคุณยาย
ค่ะ
อืม
ซึ่งท่านท่านได้ทิ้งเอาไว้
ก็เราสืบ
อืม
แล้วแล้วเราคุณแม่ต่อ
สาน
คุณแม่ต่อมา
มา แล้วเป็นเราต่อมา
เราต้อง
อืม
แม้แต่ลูกเองเราก็ต้องการให้เขาเนี่ย
อืม
ได้มีการสืบสานตรงนี้ต่อไป
แต่คุณแม่ไม่ได้บังคับใช่ไหมว่าต้อง
ไม่บังคับครับไม่บังคับคุณแม่ถามว่าถ้าพอใจทำลูกทำแต่ถ้าไม่พอใจทำลูกไม่เป็นไร
ทำ อืม อืม แล้วทำไมลูกพอใจทำ
มัน
คือเห็นแล้วว่าสิ่งที่ทำเนี่ย เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
แล้วสิ่งที่เราเดินกันอยู่เนี่ย หนึ่งอาหารสำหรับผู้บริโภค
อืม
เราก็ต้องให้เขาบริโภคที่สิ่งที่ดีๆ
อืม
มันเป็นสิ่งซึ่ง งานเนี่ยมันก็ท้าทายกับเรามากเหมือนกันดีกว่าอาชีพอย่างอื่นซึ่ง
อืม อืม อืม
อืม
เราต้องเราก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะต้องทำยัง
ค่ะ
อืมอืม
ไงต่อ แต่อย่างนี้เราสามารถเดินต่อได้โดยโดยตรงเลย
อืม
คือพูดถึงในเรื่องของปัจจัยสี่เนี่ยอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของคนเราอะนะคะ
นะครับ
อืม
แล้วก็เราต้องการสืบสาน กรรมวิธีการผลิตนะคะที่มาตั้งอายุ
อืม ไม่อยากให้หายไปเนอะ
ไม่อยากให้หาย
ใช่ครับ
ครับ
generation ที่สี่ก็หลานก็คือลูกของคุณสมเกียรติก็เรียนทางด้าน
อืม
food science อยู่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราก็จะต่อยอดในเรื่องของ
อืม อืม อืม
production
อืมวันหลังรุ่นลูกมาค่อยสัมภาษณ์ว่าพ่อบังคับหรือเปล่า
ให้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ
อ๋อ <laughs>
ผมก็สืบสานต่อว่าผมไม่บังคับนะแต่เขาอยากจะไปเอง
ค่ะ
เออ
เมื่อต้องการเราต้องมีแต่หนุน
ค่ะ
ได้ให้เขาทำ
อืม แต่ในยุคที่ ฟาสต์ฟู้ดอ่ะก็ต้องยอมรับนะว่าโอเคมีกระแส
ใช่ครับ
กระแสของอาหารที่มีสุขภาพอาหารที่ต้องรู้ที่ที่มาที่ไปอย่างที่คุณสองคนกำลังพยายามทำอยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย วันนี้ก็ยังอยู่ในโลกของฟาสต์ฟู้ดอาหารด่วนอาหารอะไรพวกเนี้ย
ถูกต้อง อ่า
เหนื่อยนะทำอย่างเงี้ยคุณนิรมล
ผมว่าไม่เหนื่อยครับ
ก็ไม่นะคือตอนนี้อย่างรุ่นรุ่นลูกของของทางนิรมลเขาก็ออกไป study เรื่องนี้
เออ
นะเขาก็ study จนเสร็จละเขาก็บอกว่าได้นะคะฟิวชั่นใหม่ของเด็กเนี่ยยังกลับมานิยมอาหารไทย
อืม อืม อืม
นะคะนิยมอาหารไทยแล้วเรื่องเส้น
อืม
อย่างอย่างพูดง่ายๆว่าเด็กเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะอะไรที่เป็นเส้นนี่เด็กจะชอบ
อืม
ใช่ไหมจนทุกวันนี้มาไปถึงเส้นของทางด้านอิตาลีไปแล้ว
อืม อืม
ตอนที่เราต้องย้อนกลับมาเส้นของบ้านเราบ้าง
อืม
นะคะลูกก็ได้ทำ study เรื่องนี้ไปเดินสยามไปท่องที่ไหนตามหมดเขาบอกได้
อืม อืม อืม
มาม่าทำได้
คุณสมเกียรติว่าไง
ผมผมยังคิดว่าเส้นเนี่ยยังไงยังไงจะมันคู่คนไทยอยู่
ถูกต้องค่ะ
อืม
จะยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ยังสามารถที่ว่าไปกับคนไทยได้แล้วถ้าสามารถ
อืม
คงเอกลักษณ์เอาไว้อย่างนี้ได้ตลอดเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าประเทศอื่นก็สู้เราไม่ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่วิธีการทำเส้น
นะครับ
ของคนที่ไปทางในเชิงฟาสต์ฟู้ดก็มีเยอะ
ครับ ครับ เส้นในเชิงฟาสต์ฟู้ด
ก็คือไปแบบเป็นธุรกิจฟาสต์ฟู้ดไปอย่างเงี้ย
อ๋อก็อย่างเช่นราดหน้าอย่าง
อ่า
อืม
เงี้ยค่ะ
อ่า
เอออย่างราดหน้าอย่าง
ราดหน้าเนี่ย
ทุกวันนี้ทำอยู่แล้ว
อะไรพวกเนี้ย
ยัง ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
ผัดไทยซึ่งไม่ค่อยเป็นผัดไทยเท่าไหร่นะเพราะ
ใช่
อ่าใช่
ผัดไทยมันเป็นผัดไทยฟาสต์ฟู้ดไปแล้ว
อ่
ใช
เนี่ย
าใช่ครั่บ
เส้นอย่างนั้นอ่ะคุณก็ไม่ทำเนี่ยใช่ไหม
เราเน้นให้เขาใช้เส้นสด
พยายามฮะเราพยายามให้เขา
ค่ะ
นั่นก็คือตลาดของคุณเหมือนกัน
เปลี่ยนรูปแบบ ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
เราต้องการให้เขาเปลี่ยนรูปแบบ
อ๋อเข้าใจละ
ฮะ
หรือเขาเรียกอะไรทานทำทำเองทานในบ้านก็ได้
เออ อืม
ใช่ไหมคะอย่างต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาจะมีมีเอ่อเขาเรียกน้ำผัดไทยแล้วคุณก็ไปคลุกเอง
อืม อืม อืม
อันนี้เหมือนกัน
เพราะพอขายเส้นปั๊บเนี่ยผมเข้าใจแล้วแหละ
อืม
คุณขายใครก็ได้นี่
ค่ะ
ใช่ครับ
ผู้บริโภคโดยตรงก็ได้
โดยตรงครับ
เออผู้บริโภคโดยตรงก็ได้ร้านแบบอาหารจานด่วนก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
ร้านอาหารที่เป็นเชิง
ภัตตาคาร
สุภัตตาคารสุขภาพก็ได้
ภัตตาคาร ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้นทุนมันแพงกว่ากันไหมวิธีการทำอย่างเงี้ย
ต้นทุนมันแพงกว่าอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการรณรงค์ให้ทราบถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม
ที่เป็นก๋วยเตี๋ยว
อืม
เรามองงี้ดีกว่าก็โดยใช้ที่ว่าเส้นสยาม
อืม อืม
ซึ่งจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะงง
ใช่ผมก็เนี่ยอ่าฮะ
เอาก๋วยเตี๋ยวให้เป็นเส้นสยามไปเลย
เราใช้ให้ติด
นะครับ
โอเค
เส้นสยามเส้น
อ่า
อ่า
อร่อยเส้น
เพราะความเป็น
อ่า
คุณภาพ
เส้นสยามก็คือคุณสมบัติที่เราคุยกันมาตลอด
คือเส้นอร่อยเส้นมี
ใช่คือเส้น
นี่แหละ
คุณภาพ
อร่อยเส้นคุณภาพก็คือเส้น
อืม
ก็คือเส้นสยาม
สยาม
แล้วคนก็จะยอมอย่างน้อยจ่ายแพงขึ้นอีก ไม่รู้กี่บาท
ผม
เราเราคงไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะ
คงไม่ขนาดนั้นครับไม่ละฮะเพราะ
เรา
<laughs> ฮะ
ว่าคนไทย
ไม่ค่ะ เราต้อง
เราต้องคงเอกลักษณ์ของเราไว้
คุณสมเกียรติก็เชื่อว่าถ้าเกิดคนเข้าใจตรงนี้เนี่ย
ครับผม
ก็จะ ใช้เส้นอบแห้งน้อยลงใช้อย่างอื่นน้อยลงมาใช้เส้นสดมากขึ้น
ครับ
ค่ะ คือ
ไหม
คือคนละตลาดครับ
คนละ
ถ้าเส้นแห้งเนี่ยจะเป็นอีกตลาดหนึ่งซึ่งสามารถที่ไปไกลๆซึ่งเขากันดารอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ก็ยังมีตลาดตรงนั้นอยู่
ตลาดนั้นเขายังคงอยู่แต่นี่คือเส้นสดซึ่งทุกวันนี้เราเราทานอยู่แล้วแต่ผมแต่ทานกันเนี่ยโดยที่ว่าเอ้ยเส้นเนี่ยมันจะต่างกันยังไง
อืม อืม
มีคุณสมบัติแปลกไปแปลกแปลก แปลกกันไหม
อืม
เอออันนี้เหนียวไปอันนี้ทำไมไม่อร่อย
อืม อืม
อันนี้ทำไมผัดแล้วมันเป็นก้อนเป็นปั้นมือเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
บางทีแค่ทำแห้งทำไมไม่ออกมาเป็นเส้นให้เราเห็นบ้าง
อืม
นี่แหละครับ
นี่คือจุดนี่คือจุดที่จะต้อง
ยังยังจะใช่
ครับผม
จุดขาย
จุดขายแล้วอย่างก๋วยเตี๋ยวร้านไหนทำไมออกมาอืมเส้นแล้วดูอร่อยอย่างนี้คือทำไมเอ๊ะทำไม
อ่า
ผู้บริโภคมีความรู้พอยัง
คิดว่ายังไม่เพียงพอ
ยัง ยังไม่พอ
ยังไม่เพียงพอ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้เพราะจะคุยเรื่องการตลาดด้วย
ครับ
นะครับผมยังอยู่กับคุณนิรมลและคุณสมเกียรตินะครับเจ้าของเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นสยามละไม่พูดบริษัทละ
ค่ะ
นะ
ครับผม
เส้นสยามนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับว่าคุณนิรมลและคุณสมเกียรติคิดว่าจะพาเส้นสยามในเชิงการตลาดเนี่ยไปในทิศทางใดมีโบรชัวร์สวยๆมาให้ดูด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ค่ะ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ KonThaiKhemKheang นะครับผมยังอยู่กับคุณนิรมล ทิรานนท์และคุณสมเกียรติเบ็ญจสุพัฒนนันท์นะครับจากก๋วยเตี๋ยวเส้นสยาม
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
เส้นสยามคุณนิรมลคุณสมเกียรติ ทำแบรนด์ใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนี่ก็ทำมาตั้งหลายแบรนด์
ค่ะ <laughs> ค่ะ
จะ มันมีกลไกหลักคิดยังไงเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการด้วยว่าจะทำแบรนด์ใหม่ในลักษณะที่ทำให้คนเข้าใจเนี่ยทำยังไง
คือคือเราต้องคงความเป็นประเทศไทยแต่ถามว่าทำไมใช้คำว่าสยามเราต้องการให้ทราบว่าเส้นอันเนี้ย
อืม อืม
มาจากยุคสมัยดั้งเดิมของประเทศไทย
คือของเก่าแน่นอน
แน่นอน
แต่ใครๆก็ใช้ชื่อสยามได้คุณนิรมล
อ๋อเราใส่คำว่าเส้นอ่ะเส้นนี่คือทุกคนก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นต่างๆเราก็ผลิตเส้นต่างๆอยู่แล้ว
เออ อืม อืม
นะคะ
อืมฮึ
อย่างตัวแบรนด์นี่คือติดมันเรียกว่าเส้นสยามเส้นสยามภาษาอังกฤษเราก็จะใช้สยาม Rice Noodle ไปเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
จะมีการโปรโมทยังไงบ้าง
ก็คงต้องให้ความรู้การประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเส้นสยาม
อืม อืม
ที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็ที่อร่อย
อย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคุณสมเกียรติ
ถูกต้อง ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่า
เพราะเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่รู้เนี่ย
คือ ค่ะ
ก็คนจะกลัวเส้น
ใช่
กลัวเรื่องเส้น
คนจะกลัวเส้น
ตัว
ที่เราคุยกันนอกรอบคนก็กลัวเส้นเยอะนะ
ครับผม เยอะ
ใช่
สมัยเนี้ย
ครับอ่าก็หนึ่งกลัวเรื่องสารปนเปื้อนในน้ำมัน
ใช่
อืม
ซึ่งบอกจะเป็นมะเร็งบ้างเป็นโรคหัวใจบ้างเป็นอะไรบ้าง
อืม
สารอัลฟาท็อก
อืม
อ่าสาร
ซินอะไรเงี้ย
สารต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกาย
หรือบางทีง่ายๆคือกินแล้วไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยด้วยอันนี้แน่นอน
อันนี้แน่นอนอ่ะแน่นอน
อืม
คือเส้นขึ้นอืดง่าย
ถูกต้องก๋วยเตี๋ยวเอ๊ะทำไมร้านนี้มันอืดจังเลยเออทำไมออกมามัน
เออ เนี่ยลงไปซื้อข้างล่างเดินขึ้นมาถึงข้างบนถือขึ้นมาเพื่อกินเนี่ยก็ไปแล้วเนี่ย
มัน บางทีซื้อกับเออ
ใช่ครับ
ทำไมมันหืนหืนหรือกินแล้วมันเปรี้ยวๆเคยกินแล้วเจอเปรี้ยวๆใช่ไหมฮะ
อ่ะบางบางอันมีกลิ่น กลิ่น
ก็ก็อยากให้
เปรี้ยวดีมันอืม
ฮะ
อยากให้อยากให้โรงงานเนี่ยพยายามเลือกคุณเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพลงมาทำ
ฮะ แต่กระบวนการที่จะอธิบายอ่ะ
ครับ
ไอ้กระบวนการผลิตเนี่ยผมเริ่มมั่นใจละ
ครับ
เราคุยกันมาเนี่ยกระบวนการที่จะอธิบายเนี่ยผมว่ามันต้องอธิบายหลายกลุ่มนะคุณนิรมล
คือ
เพราะตั้งแต่ นอกจากนอกจากตัวพวกผมซึ่งเป็นผู้บริโภคสุดท้ายเนี่ยพวกร้านก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
จะเดินสายอธิบายกันเหรอ
มีมีค่ะช่วงนี้เราก็จะใช้วิธีว่าเราก็ไปอธิบายกับกุ๊กหรือเชฟเขาว่าคุณลองเส้นนี้แล้วคุณเทียบดูโดยที่
อืม อืม อืม
ชิมก่อนยังไม่ผัดแล้วคุณผัดแบบสไตล์ของคุณหรือหรือคุณอยาก ผัดสไตล์ไหนบางที่นิรมนต์จะแนะว่าเอ้ยคุณลองทำนี้ดูโอ้เขาดีใจมากคือเราต้องศึกษาความรู้ว่าให้เขาเอาเส้นของเราเนี่ยไป modify ทำจานใหม่หรืออะไรบ้างซึ่งตอนนี้
อืม
ทางนิรมนก็ได้ร่วมกับสถาบันทางด้านอาหาร ของของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเพื่อให้ทางอาจารย์ช่วยศึกษาหรือพัฒนาความรู้ว่าเส้นตรงนี้ไปทำอาหารอะไรที่อร่อยได้บ้าง
อืม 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 อืม
แล้วเราเอาจุดนี้เพื่อแนะนำผู้ประกอบการหรือร้านอาหารไปทำอันนี้เขาจะดีใจมากคือเมนูจะได้มีเมนูที่ทำมาจากเส้น
อืม อืม
ของเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแล้วอร่อยอร่อย
อืม อืม อืม
นะคะ
แต่มันจะไม่สับสนไหมคุณนิรมลถ้าผมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวผมอาจจะบอกว่า ผมอยากจะโปรโมทก๋วยเตี๋ยวปุ้มสมมติผมชื่อปุ้มเงี้ยก๋วยเตี๋ยวปุ้ม
อ๋อ
ผมจะไปทำไมทำไมผมจะไปโปรโมทก๋วยเตี๋ยวเส้นสยามอ่า
ก็บอก by เส้นสยามสิคะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวคุณปุ้ม
ใช่ไหม
by เส้นสยามเส้นในที่นี้คือเส้นที่มาจาก
อืม
โรงงาน
คำว่าเป็นเส้นสยามก็จะรับประกันคุณภาพ
ถูกต้องค่ะ
คุณภาพครับ
อืม
สินค้าฮะ
ถูกต้อง
เหมือนเหมือนกับตรารับรอง
ตรารับรองคุณภาพ
ใช
คุณภาพ
ครับ
่ใช่ค่ะว่า
อื ม
ร้านนี้ได้ใช้เส้นสยามที่เราได้คุณภาพและความอร่อยหรือ
อืม
หรือเมนูนี้ก็เป็นของร้านคุณปุ้ม
อ่าส่วนฝีมือปรุงแต่งอะไรต่างๆก็เป็นร้านผมไปแต่เส้นเนี่ย
อ่า ก็คุณปุ้ม ถูกต้อง
วัตถุดิบส่วนหนึ่งแหละ
ค่ะ
จะ
รับประกันนะ
ค่ะ
จะได้เส้นสดๆทุกวัน
อืมส่วนหมูสับจะสดไม่สดก็เป็นเรื่องผมไปใช่ไหม
อ่า นั่นอีกเรื่องหนึ่งครับอ่า
ใช่ ก็ บางที่ไป present
<laughs> ฮะ
หลายหลายเจ้าคงยังไม่ต้องเอ่ยนามถ้าเขาอยากเดี๋ยวเขาเขาคงผลิตออกมาแล้ว
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเขาทาน แทนเอ่อทานกับแกงก็ได้ทานกับส้มตำก็ได้นะคะเพราะบางทีในค่ำคืนคืนบางคนจะกินขนมจีนนี่ลำบากมาก
อืม นี่ไงผมกำลังจะบอกเออ
ใช้นี่แทนเขาบอกอร่อยมาก เนี่ย
อืม
กินกับส้มตำ
ก็ไม่ได้ผิดกันนะเส้น
ไม่
ไม่
ขนมจีน
ผิดกัน
ผิดครับ
เส้น
เลยเหมือนกันขนมจีนก็มาจากแป้งข้าวเจ้าแต่ว่า
ไม่ผิดกันเลยครับ
อืม
บางคนเขาแพ้เพราะขนมจีนเป็นการหมัก
อืม อืม
ก็หันมาทานนี้กับแกงก็อร่อยอ่ะ
อืม
ได้ไหมคะ
ไปได้เหมือนกัน
ไปได้เหมือนกันวันนั้นก็ให้ทำคะน้าปลาเค็มแทนที่จะข้าว
อืม อืม
เสียเวลาหุงจังเลย
อืม
คุณเอาเส้นนี้ดีกว่าบางทีเราอยู่บ้านเราเนี่ย
อืม
สองทีก็ทานได้อร่อยมาก
อืม <laughs> เดี๋ยวต้องก็เนี่ยบอกให้เอามาเอามาแต่เส้นไม่เอาหน้ามาให้ผมลอง
โค
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปผมจะไปทานที่อื่นนะครับแต่ว่าคุณนิรมลฮะพอในในเมืองไทยเนี่ยกระแสเนี่ยคุณนิรมลมองจะไปอีกไปได้อีกนานไหมกระแสที่จะเป็นอาหารคุณภาพอาหารสุขภาพเนี่ย
ขอประทานโทษ ได้ค่ะณตอนนี้เราก็พยายามให้การประชาสัมพันธ์นะคะหรือการสาธิต
อืม อืม
การสาธิตในตามงานต่างๆเพื่อให้
อืม
คอน sumer หรือผู้ผู้ประกอบการด้วยได้เห็นนะคะถึงคุณภาพของเส้น
อืม อืม อืม
ต่างๆแล้วก็เป็นแบรนด์ของประเทศไทย
อืมอืม
นะที่เราจะโก สู่ระดับสากลอีกที
อืม ระดับสากล
แน่นอนค่ะ
ไปเมื่อไหร่
สักหกเดือนค่ะ
หกเดือน
จังหวะลูกไปพอดี
<laughs>